เฮ้ย เฮ้ยแกฝนตกว่ะ ทำไมกูต้องทำเสียงตุ๊ดวะ วันนี้ชะตาเป็นกลางอีกแล้ว วันฝนตกอย่างนี้มันเหมาะแก่การตกปลาเป็นนั่นแน่ เมลอนโตแล้ว เมลอนโตแล้ว เราต้องเก็บไว้นิดนึง โอ้โห ของเต็มตัว ของเต็มตัว ฮอปเก็บได้ทุกวัน เป็นอะไรที่ดีมาก ฮอปเก็บได้ทุกวัน ชึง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  เยี่ยมมาก ฝนตกไม่ต้องรดน้ำพวกนี้ว่ะ ดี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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอเก็บให้ครบ เก็บให้ครบ เก็บให้ครบ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของงาน เอาข้าวโพดลงเลย โอ้โห ไม่ต้องรดน้ำด้วย เอ้ย แต่ปกติมันต้องไม่ต้องรดอยู่แล้ว เอ้า ฟ้าผ่า what the fuck โอเค เมื่อกี้ออกไปเช็คโทรศัพท์มาคู่หนึ่งนั่นแหละ ฟ้าผ่า น่าจะทำแบตเตอรี่ได้นะ ทำได้ปะเราคราฟได้ยัง ได้แล้วว่ะ โอ้โห ใช้ควอตซ์ น่าจะทำเยอะๆอยู่นะ อืม แป๊บหนึ่ง ทำไมกูเล่นเกมนี้ทีไรกูคันจมูกตลอดเลย มันก็เป็นทุกเกมแหละ ว่าคีย์บอร์ดกูสกปรกวะ หรือว่ากูสะทุนเข้าขั้น จะไปรู้เองไหมเล่า โอ้โห ได้อีกแล้วของซ้ำ ช่างหัวมัน ช่างหัวมัน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บนะ ไว้ก่อนนะ เอามา เอามาให้หมด นี่คือการปล้น อย่าให้เหลือ ปลูกทับไปเลย นี่แน่ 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 แล้วก็อันไหนทับได้ลงไปเลย ข้าวโพดนี่บอกเลยว่าของดีโคตรๆ ข้าวโพดมันก็บอกอยู่แล้วว่าโพดมันต้องดีโพดๆ เดี๋ยวไปเอา speed grow มาใส่ก่อน เอ้า เสียงดัง โนหู you know shut your mouth your up อะไรก็แล้วแต่ช่างแม่ง ข้าวโพดเหลือหนึ่งอันว่ะ จะร้อง ถามจริง ทุบอะไรทิ้งแม่งสักหนึ่งอันไหม เป็นอะไรที่ความคิดที่ดี ข้าวโพด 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 รดน้ำหนึ่งอันไม่เป็นไรหรอก ตรงนี้มีปุ๋ยด้วย ตรงนี้มีปุ๋ยอะตรงนี้มีปุ๋ยสักหน่อยนะ สักหน่อยนะ มีปุ๋ยอะโอ้โห สองอันเหรอ จัดไปก็ได้ ข้างบนมีปุ๋ย ข้างบนมีปุ๋ย ตรงนี้ดีกว่า ดินนี้มีปุ๋ย นี่แน่ โอ้ ของเต็มอีกแล้วกูระเบื่อ เราได้เอาอะไรไปขายมั้งยังเนี่ย ยัง เมลอน เมลอน โอ้โห เมลอนเรายัด community center ได้ของมีคุณภาพทางนั้น เอาไปหยอดเลย อันนี้ก็ขาย อ่ะเดี๋ยว เออ ที่เหลือไว้ให้ penny ไอ้นี่มีก็หม้ออย่างเดียว ฮอปอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ของมีคุณภาพอันนี้ก็ต้องเก็บเอาไว้ด้วย เฮ้ย เราไม่ได้เก็บพริกไปเลยเหรอ ต้องเก็บของไว้ใส่ community center อย่างละอันดีของเดือนเนี้ยใช่ไหม Rusty Rusty Spur เราได้ไปแล้ว ชัดเจน เราจำได้ในการอ่านชื่อมันนี่แหละ นี่แน่ ยังไม่รีวัน ให้ของฝัน penny ยังไม่ได้วะ ยังไม่รีวันเลย เข้าไปดูนี่ก่อน สิ่งที่เรียกว่าถ้ำค้างคาว แบทแมนเอาอะไรมาให้เรามั่ง The Bat เอ้ย bat ไรค่ามึงแม่งเกะกะไรประโยชน์น่าโง่ เป็นชุด หวังว่ามันจะโตไวขึ้นนะ พลิกโตปะพลิกโตปะกูเดินไปดูแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว tomato ถ้าพริกไม่มีก็ต้องดู tomato tomato ก็ยัง เวลาไม่เคยจะตรงกันสักวัน วันนี้ก็ลงเหมืองได้นะแต่ว่า หนูจะตกปลาค่ะ เองจะขะไปถึงเลย มันต้องมีแหละข้างบนไม่มีโถเอ้ยเห็นอันนี้ที่ไรนึกว่าองุ่นแม่งคุณหลอกดาวตลอดเลย เก้าพันว่ะเก้าพัน เก้าพัน เก้าพัน ไปเอา speed grow มาใส่ มะม่วงมะม่วงบ้านใครล่ะไม่ใช่มะม่วงเขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ใช่มะม่วงมันคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปหาพ่อมดด้วยเขาพ่อมดเอา copper ฮัลโหล ฮัลโหลพี่แอฮัลโหลเราต้องการ ทิสอีทอ่ะเอออยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน speed grow สักประมาณกี่อันก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นทำให้ดินชุ่มชื้นข้ามคืนอันนี้ก็โอ้โหเราไปขุดไม้คราฟเองดีกว่าอันเนี้ย ต้องการของมีคุณภาพสักหน่อย วันนี้นี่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 ทำให้เติบโตอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มไหมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ ไม่เอาดีกว่า ให้ข้าวโพดมันค่อยๆโตอย่างน้อยเราก็เก็บได้เดือนหน้าทั้งเดือนเพราะเดือนหน้าเป็นข้าวโพดเป็นของอย่างเดียวที่ไม่พัง จึ๊บนี่ได้การแว่นใครเนี่ยใครมาทิ้งแว่นทั้งเยอะเลยเนี่ย ของปีแอร์ปะเนี่ย ปีแอร์ไม่ก็ฮาวิสองคนที่ใส่แว่นโอ้โห หน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรออืออันเดียวซะด้วย penny วันนี้ penny ออกมารอหน้าห้องสมุดแน่นอนวันฝนตก วันฝนตก วันฝนตก อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ What the mail so so why why she ไม่อยู่ ขอคว้าสีแดงนะ เออกูปาอะไรเนี่ย Hello Clint เปิด Geode ให้หน่อยขอคว้าสีแดงไอ้บักหับไม่ใช่คว้าสีแดง magma geode ขอคว้าสีไม่ใช่อะไรเนี่ย เยลลี่แบร์เหรอหน้าตาเหมือนเยลลี่แบร์เลยเฮ้ยของใหม่ของใหม่ของใหม่ให้ไม่ได้งี้ ของเก่า อันนี้อะไรต่อไป เอ้ยโอปอล โหสียังสวยเลย เอาไปแบบดูเล่นที่บ้านได้ไหม ขอพิพิธภัณฑ์ได้แบบไปตั้งเองที่บ้านบอกว่าสะสมไว้แล้วนะ ฮัลโหล บริจาคได้รัวๆตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาแถวนี้ให้เต็ม อืม new reward บางบางชิ้นมันจะแบบขึ้นอยู่กับ item ด้วยนะมันจะ new reward ก็ขึ้นอยู่กับ item แต่ละชิ้นด้วย เออ เฟอร์นิเจอร์อีกแล้วเต็มบ้านเต็มเมืองมาหมดเลย penny อยู่ไหนในบ้านหรือเปล่า ไม่ก็อาจจะอ่านหนังสืออยู่ก็เป็นได้ คนอะไรอ่านหนังสือตอนฝนตกคนอย่าง penny นี่ไง กูเคยเห็นมาแล้วอ่านหนังสือวันฝนตกธรรมดาที่ไหนล่ะชีวิตขาดหนังสือไม่ได้ โอ้ cutscene ว่ะสกปรกจริงเลยทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาตกใจอีก อ๋อโทนี่โทษทีบ้านรกไปหน่อยฉันทำความสะอาดแล้วทำเสียงเบาทำไมวะเนี่ย เราต้องช่วยเขาทำความสะอาดใช่ไหม โอ้จะช่วยเหรอโอเคช่วยแน่นอนแหละยังไงก็ช่วย โอเคงั้นกูทำตรงนั้นจะจัดการครัวเอง โอเค นี่เสื้อ penny เหรอ โอเคเราเก็บให้เรียบร้อยแล้ว โอ้โห วาร์ปอย่างไว เอ้า ป้า อย่าขัดจังหวะคนสวีทสิ อือโอ้โหแพมดูดีมากบอกให้ นี่เธอทำอะไรของเธอนี่อ่ะ หืมแล้วไงต่อฉันชอบไปอยู่แบบนั้นอ้าว ป้าชอบแบบ art art ก็ไม่บอก อืมเหงื่อตกเลย แม่แต่มันรกมากเลยโทนี่อุตส่าห์ช่วยกันอยู่เห็นไหมกูเป็นคนดีไหม ฟุตฟิตฟุตฟิตแม่ไปซาลูนมาเหรอมีกลิ่นเบียร์ด้วย ฉันจะไปไหนก็ไม่เกี่ยวกับแกสักหน่อยอย่ามายุ่ง เกี่ยวสิคะแม่กำลังทำร้ายตัวเองอยู่รู้ว่าแม่ทำอะไรมันก็ลำบากมาถึงหนูตรงนั้นเลิกเห็นแก่ตัวได้แล้ว อือหือ อือหือ เห็นแก่ตัวใครเป็นคนให้ที่นอนให้นู่นให้นี่ให้นั่นให้นู่นแล้วมาว่าว่าแม่เห็นแก่ตัวได้ยังไง อ้าวกูก็งงสิทะเลาะกันให้กูเห็นอีก What the เธอควรจะไปได้แล้วฉันไม่อยากให้เธอมาเห็นอะไรแบบนี้หรอกขอโทษด้วยเฮ้ยแต่ว่าหน้าคือแบบสมจริงมากขึ้นอ่ะ คือชอบแพมแบบนี้มากกว่า แบบเดิมก็ดีนะ เขาเป็นผู้ชายที่ดีนะนอมีการชมฉันไม่ต้องการให้เธอเกี่ยวข้องกับคนอื่นมาทำความสะอาดบ้านมันน่าขายหน้าเข้าใจไหมไม่เป็นไรเรายินดี ชอบเวลาความสะอาดหรือเปล่าคะแม่ cutscene เฉย กูเล่นได้น่าเบื่ออีกแล้วฮัลโหล เสียงฝนตกดังมากเลยแต่มันก็กระทบ พูดเยอะเหลือเกินสวัสดีป้า สวัสดีครับ ทำตัวให้แห้ง ใช่เพิ่งตากฝนมา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยจีออเปิดไปแล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้ต้องทำอะไรเลย รู้แค่ว่าวันนี้จะตกปลาแค่นั้นแหละ โอเคเมื่อกี้ก็หายไปอยู่ในช่วงตอบโทรศัพท์อีกเช่นเคยคือเราต้องทำยังไงให้ช่วง cutscene เนี่ยแม่ง เราไม่น่าเบื่อหรือว่าเราเล่นไม่ไม่ดีพอ ฮัลโหลแล้วเข้ามาบ้านเขาทำไมวะเนี่ยลืมตัวไปเลย ฮัลโหลเอมิลี่สวัสดีโอ้โห อืมยาของทำงานล่ะ โอเคครับ อืม มากี่โร เราจะให้เขาทำไมล่ะดูดีขนาดนี้ ดีกว่าอันเดิมอ่ะโอ้โหแบบว่า very nice โอ้ ฟ้าผ่า what the community center ดีกว่ารู้แล้วมีอะไรทำละ energy เต็มเปี่ยมเลยวันนี้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรู้แล้วทำอะไรรู้แล้ว อย่าพึ่ง คือจะลงไปที่ทะเลเพื่อหยิบของที่เรียกว่า ไอ้อะไรวะหอย เฮ้ย เซบาสเตียน ฮัลโหล สวัสดี คุณอาโชคดี เห็นกบ ไหน ไหนกบมึงอะ ไหนกบ อืม ติด double ด้วย จืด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  เฮ้ย วันนี้ดวงมาวะเนี่ย ดวงมาปะเนี่ย ควรจะลงเหมืองหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวนั้นขายสร้อย โห วันนี้ดวงอย่างมา โห เก็บของไม่ได้วะเฮ้ย แต่เราได้ปะการังครบสามชนิด แสดงว่าสองชนิดนี้เราเก็บได้แน่นอน ติด double ติด double ไหม โห เยี่ยมว่ะ วันนี้แม่งดวงมา อยากจะตกปลาเหลือเกิน แต่ว่าที่ตกปลาเราตกได้แค่ปลาธรรมดา หรือตกดีวะ เอาไงดี ที่เหลือไหม เอานี้ไปขายวิลลี่ดีกว่า แล้วยืนตกปลาแบบยาวๆเลยดีกว่า ตกหน้าบ้านวิลลี่นี่แหละ ตกเย็นกลางคืนอ่ะ อันนี้เอาไว้ค่อยไปขายที่หลังตอนไปเหมือง เรามีที่ตกปลาตั้งสองอัน ทำเป็นเล่น แล้วขายของให้วิลลี่เลย แล้วเราก็ตกปลาแบบ ได้มาปุ๊บไปขายวิลลี่ ขายวิลลี่ อ้าวเซบาสเตียนเองก็ชิลเหลือเกินเนาะ ฮัลโหลวิลลี่ เรามีของมาขาย จึ๊บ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  เรียบร้อย หนึ่งหมื่นจะหนึ่งหมื่นแล้วว่ะ ยันยันยัน community center ไว้ที่หลัง ตกปลาต้องมาก่อน เอาอะไรดีวะ เอาอันนี้ดีกว่า ที่ตกที่มีคุณภาพ เอาที่ เอาที่ตกกากๆไปเดี๋ยวมันไม่ได้เรื่อง แต่จะอยู่อย่างนี้จริงๆเหรอ เดี๋ยวขอไปตกเองสักครู่ดีกว่า รู้สึกว่าการตกเองนี่มันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ตกเองนี่ มันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เอ้ยไม่ใช่ หมายถึงแบบตกไปอัดไปอ่ะ คือมันจะเป็นอะไรช่วงเวลาที่น่าเบื่อ ฮึ สู้เหรอ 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 จะสู้ใช่ จะเอาใช่ปะ จะโอ้ยบ้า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  อืม นั่นแน่ นั่นแน่ red mullet โอเค ตอนนี้คือปลาเต็มตัวเลย ประมาณนี้ อันนี้คือได้จากแถวนี้มาเลย อันนี้เป็นปลาที่ต้องใส่ใน community center ด้วยนี่ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเราจะขายวิลลี่เลยหรือจะไปขายที่บ้านดีกว่า คิดไม่ออก ขายวิลลี่ดีกว่า คือไม่รู้ว่าขายวิลลี่แล้ว skill การตกปลาจะเพิ่มขึ้นไหม ก็คือต้องทดสอบดู อืม โอ้โห มีปลาขายด้วยเว้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ เออ ขายไปเลยดีกว่า เรารู้สึก อืม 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 พวกนี้คือต้องขาย เพราะว่า ขายไปช่องเราจะได้โล่งได้ตกต่อได้ แต่ว่าอันนี้เราต้องเอาไปทำ quest community center ตกต่อดีกว่า อือ เฮ้ย ตัวนี้มีกล่อง เฮ้ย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  กดผิด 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 ตัวนี้ได้กล่องมาแล้ว ได้กล่องมาแล้ว ได้กล่องมาแล้ว เอาไปเอ้ย อย่ายุ่งนะ เฮ้ย อย่า อย่าทำให้มันเรื่องมากนะ เออ นั่นแหละ อยู่นิ่งๆไหมนั่นแหละ เด็กดี เฮ้ย ปลานี่แก กล่องอะไรวะ โอ้ เหยื่อสิบอัน สุดยอดที่มันได้อย่างงี้สิ ที่เต็มแล้ว ทำอะไรได้นอกจากกลับบ้านบ้างเนี่ย บ่อฮู้ บ่อชี้ ไม่รู้เลย คืออยากจะตกปลาต่อนะ แต่ตัวนี้โคตรไม่ว่าง หรือว่าเราจะไปเก็บของแล้วกลับมาต่อดีวะ คิดบ่ออก ไม่รู้สิ ไปตกที่บ้านดีกว่า คือหรือเราวิ่งกลับมาทันไหมน่าจะวิ่งกลับมาทันแหละ คือขอกลับไปขอเก็บของแล้วก็วิ่งกลับมาตกดีกว่า เพราะว่าปลาบางตัวนี่มันก็ตกได้เฉพาะตอนฝนตก คืออยากจะเอา skill การตกปลาแบบว่าให้มันขั้นเทพไปเลย ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดี เราจะทำการเอาของมาเก็บแม่งให้หมดอะแล้วก็ไปตกปลา ใช้อันนี้แหละ ไออันนี้อันกากๆนี่มันคือมันจับได้แค่ปลาธรรมดงธรรมดา ปลาแจ่มๆนี่มันไม่ได้เลย อือ เสียงแปลกๆไหม เหล็กดัดฟันแม่ง เกะกะจริงเลย อันนี้ทิ้งไปจึ๊บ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 ปลานี่ต้องเก็บไว้ ปลาปลาปลา Frozen Tear เห็นแล้วหมั่นไส้ขายแม่ง ที่เหลืออุปกรณ์อะไรขายให้หมดเลย ไม่ใช่ขายอุปกรณ์มันขายได้ที่ไหนเราที่ตกปลา จึ๊บ โอเค อะไรขายได้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บเจียเอาไปด้วยที่เหลือไปแค่นี้แล้วก็วิ่งกลับไปทะเลดีกว่า เป็นอะไรที่คุ้มค่าทุกนาที วันนี้คือฟันฝนตกเหมาะที่จะตกปลาสุดแล้วถ้าไม่ตกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ลูกรำคาญยางดัดฟันเหลือเกิน เฮ้ออย่างปวดเลยบักหามเอ้ย ลืมดูตารางนี่เลยว่าวันเกิดใครไปแล้วมั่ง โอ้โหลืมไปเลยโอ้วันเกิดอเล็กว่ะ เอาอะไรให้ดีวะ สลัดไหมหวังว่าอเล็กที่อยู่ใน บ้านปิดแล้วล่ะ บ้านปิดแล้วล่ะวันเกิดอเล็กซ์อเล็กซ์อยู่ไหน อืมไม่มีใครอยู่ อยู่นี่ไหมอยู่นี่อยู่นี่ไม่อยู่อยู่แต่แซมว่ะ อยู่กับแซมอยู่คนเดียว เปลืองตังค์ไหมเนี่ยซื้อของให้อเล็กเนี่ย ฮัลโหลกัสเอานี่ไป ไอ้นี่ชอบแน่นอนอเล็ก เอาเข้าบ้านไปให้อเล็กอเล็กเข้าห้องแล้วมั้งน่ะเออน่าจะอดอดช่างแม่งมึง ถือว่าซื้อแดกเองจบ ถึงเวลาตกปลาต่อ ตกตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้มันจะได้อะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่ที่เราแน่ใจก็คือเราจะไปตกตรงนี้นั่นเองเพราะมันใกล้ที่ที่เราอยู่ เราจะได้เดินกลับง่ายๆตอนประมาณสี่ทุ่มเราจะตกปลากันตรงนี้แล้ววิลลี่มันก็ไม่อยู่ขายให้เราด้วยตอนนี้ช่องเราโล่งก็เป็นอะไรที่ดีโอ้โหเก้าเก้าเก้าแปด ได้อีกบาทหนึ่งนี่เลขสวยแล้วนะ เฮ้อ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  ต้องตัดใช่ไหม จะใช่หรือเปล่า แคนไอเงียบได้ไหมอยากจะรู้ว่าทำคลิปแบบมีคนเงียบมันจะดูป่าวะกลัวไม่น่ามีนะมานี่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 อือ อย่าดื้ออย่าดื้อเข้าใจไหมเอ้ยบอกว่าอย่าเอ้ยเฮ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 ้ย เออ อย่านะอย่านะนั่นแน่เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย ฮา ฮาลิบุตฮาลิบุต เฮ้ย บีฮาลิบัต จะบัตหรือจะบุต ฮาลิบัตฮาลิบุตโอ้กินได้ด้วยฮาลิบัต เพราะคำนี้ปกติมันต้องอ่านว่าบัตไม่ใช่เหรอจะบัตหรือจะบุตรวะเนี่ย กูไม่รู้สำเนียงคนฝรั่งนี่แน่โจจ้าโคล่า what the fuck คือ โจจ้าโคล่านี่หาได้จาก ถ้าเอาไปขายเนี่ยมันถือว่าประมงเลยนะโอ้โหฟ้ามึงอย่างแรงเลย เฮ้ยจะสี่ทุ่มเหรอไวจังวะ แล้วของนี่มึงก็ติดช้าเหลือเกินเนี่ยโอ้โหแทนที่อยากจะได้ปลานี่ไม่ค่อยจะได้เลยเออจะโอ้โหดื้อดื้อดื้อตัวอะไรเนี่ยปลาไหลเหรอปลาไหลเหรอปลาไหลเหรอปลาไหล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  ที่ซีดไหลปลาลงปลาไหล กูไม่ยอมมึงหรอกกูไม่ยอมมึงหรอกกูไม่ยอมมึงหรอก ไอเวนเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โคตรกวนตีนเลย ก็คือ skill ตกปลาไม่ถึงแล้วเจอปลาระดับเทพ what the fuck ปลาแม่งขึ้นที่แบบปื๊ดปัดปื๊ดปัดกูจะไปทันวะเนี่ย หืม ทำดีนะเนี่ยฝนตกแบบแปดบิตทำมาเล่นไปสวยนะโอ้โหเขาเก็บรายละเอียดทุกจุดเลยว่ะดูดิ เนี่ยมีทุกที่เลยมีฝนกระทบด้วยมันจะมีมาทุกกี่วีวะเอ้ยเดี๋ยว กูอยากจะได้ปลามึงก็ไม่เคยจะให้ปลากูหรอก สี่ทุ่มแล้วกูต้องการปลาไม่เคยจะให้ปลากูเลยเอาตัวเมื่อกี้มาใหม่สิมาแก้มือสักรอบป่ะ Energy ยังเหลือเฟือ โถโถอื้อ กูเกลียดมึง เกลียดมึงไม่เคยหรอกไม่เคยให้อะไรดีๆกูหรอก What What are you doing มึงทำอะไรกูเนี่ย Stardew ทำไมกูต้องการปลาไม่เคยจะให้กู นี่แน่ไอเวเนอให้แต่โจจ้าซีดี ต้องรอวันดวงดีใช่ไหมถึงจะตกปลาขึ้นน่ะใครจะไปดูวะ เที่ยงคืนค่อยวิ่งกลับน่าจะทันนะเฮ้ยไม่อาจจะไม่ทันก็ได้เที่ยงคืนวิ่งกลับอะเอาสิบเอ็ดโมงครึ่งกัน เฮ้ยต้องลองชีวิตมันต้องเสี่ยง สิบเอ็ดเอาวันเที่ยงคืนวิ่งกลับเอ้ยนั่นต้องปลากวนตีนละเอ้ยไม่กวนตีนว่ะอย่างน้อยอย่างน้อยมันก็เป็นปลาเออดีกว่าแบบได้โจจ้าโคล่าไม่ก็ซีดี อด perfect เลยปลาอะไรเนี่ย halibut อีกแล้วอืมขออีกตัวหนึ่งได้ไหม ขออีกสักยี่สิบตัว คงจะทันดูหรอก หวังว่าวันนี้เป้าหมายอย่างเดียวเลยคือ skill การตกปลาเรา up ถ้าแม่งไม่ up นี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า น่าเศร้าเพราะกูขายปลาไปเยอะมากเลยวันนี้เออ เฮ้ยหงุดหงิดแล้วนะ ทำไมมันไม่ให้กูสักทีให้มาแต่ตะไคร่เนี่ยใช้ในการปรุงอาหารเฮ้ยถ้ามันปรุงอาหารได้ก็เก็บไว้ดิเผื่อในอนาคตเราอัปเกรดบ้านแล้วแม่งสร้าง คาบอาหารกินได้นี่ very good เลยนะ รออะไร เฮ้ยขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงขออีกตัวนึงได้ไหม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 ขออีกตัวเดียวเออนั่นแน่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายที่เหลือจะรีบวิ่งด้วยการกระจัดกลับบ้าน วิ่งแบบ The Flash เฮ้ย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 อย่ากวนตีนตัวอย่ากวนตีนตัวสุดท้ายของวันแล้ว นั่นแน่ halibut ตัวสุดท้ายเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห halibut แบบทำไม่ธรรมดาด้วยว่ะ แบบปลาที่มันคุณภาพด้วย เฮ้ยวิลลี่ กลับอะไรเวลานี้เนี่ยไป saloon มาใช่ไหมกินเหล้าหึงเลย กูได้กินด้วยเหรอวะ อย่าบ้าอือหวังว่ามันจะทันนะบ้านเราอยู่แค่นี้เอง อันเนอะ เดินขึ้นไป โชชาโชชาการกระจัดเร็วสุดๆอืมไหนมันเร็ววะกูเดินชนเสาไฟด้วยเนี่ย แน่เนี่ยการกระจัดเร็วที่สุด เอ้ยไม่เร็วแล้วเดินชนมันจะเร็วได้ไงอย่าไม่ ไม่ คุณอย่าตลกกับผม คุณอย่ามาตลกกับผม วันนี้ skill ไอ้นี่ปลาต้องได้แน่นอน เอ้ย ตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้แม่ง มีปัญหาแน่เลย ชึบ ชึบ อันนี้ขายไปก่อน ขายไปก่อน โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยถึงเวลาเข้านอน โอเค part นี้ก็คงจะแค่นี้แหละ โอเคสำหรับ part นี้ก็ไปดูตังกันก่อนดีกว่า เฮ้ย เอ้าทำฟาร์มว่ะ นายเออ นั่นแหละตกปลาเวลสองสุดยอดไปเลยโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย รวย